สวัสดีครับ เอ่อ วันนี้นะครับมาเปลี่ยนหม้อน้ำ อ่ะ เปลี่ยนหม้อน้ำ นี่ผมถอดออกมาหมดแล้วนะ คือก็ถอดคานกลางเนอะ ถ้าจะให้ทำงานง่ายๆ คือก็ต้องถอด เอ่อ กระจังหน้าออกคานกลางใช่ไหมฮะ แล้วก็พวกชุด เอ่อ กรองอากาศนะครับ แล้วก็ เอ่อ ก็ยก ยกตัวหม้อน้ำเก่านะฮะ หม้อน้ำเก่า อันนี้คือหม้อน้ำใหม่นะครับ ก็จะเป็นของเทียบนะ โอ อี เอ็ม นะฮะ ก็ เอ่อ ลองแก้ปัญหาดูนะครับ เพราะว่าตอนนี้รถผม เอ่อ ความร้อนขึ้นนะครับ ขึ้นมาสักพักแล้วแหละ แล้วก็หลังเครื่องนะครับ น่าจะ เอ่อ น่าจะฝาสูบนะ ผมสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นที่ประเก็นฝาสูบด้วยนะครับ แต่ไม่รู้ว่าโก่งหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ ต้องลองดู คือมันก็เยิ้มนะครับ น้ำมันเครื่องเยิ้มไหลลง ไหลลงมานะครับ น่าจะนะครับ เป็นที่ประเก็นนะครับ เพราะว่ามันเยิ้มด้านหลังเนาะ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังบริเวณ เอ่อ น็อต ไอ้ตรงน็อตเดนน้ำ เอ่อ หล่อเย็นฝาสูบนะครับ ก็ เอ่อ หม้อน้ำลูกเดิมอันเนี้ยคือแท้นะครับเนี่ย ก็ออกห้างนะ รถผม สองแสนสี่ จะเข้า สองแสนห้า นะครับ เพราะฉะนั้นก็สมควรที่จะต้องเปลี่ยนนะครับ ก็คือผมไล่เปลี่ยน อ่า วาล์วน้ำไปแล้วนะครับ แล้วก็ เอ่อ เจ้าปั๊มน้ำนะครับ ไปเรียบร้อยแล้ว คือความร้อนก็ ก็ยังไม่จบนะครับ ก็ยังไม่จบ ก็ คือหน้าร้อนเนี่ยไม่ได้เลยนะครับ อืม ถ้าฝนหรือหนาวได้อยู่นะครับ แต่ไม่ถึงกับเครื่องฮีทหรืออะไรนะครับ ก็คือประมาณ เอ่อ ร้อยสิบหกเนี่ยนะครับ พอ ร้อยสิบสอง ร้อยสิบสาม ร้อยสิบสี่ เนี่ย คือคอมแอร์เนี่ยตัดการทำงานละนะครับ แล้วก็ไฟก็จะโชว์ละ ทีนี้เราก็ต้องปิดคอมแอร์ใช่ไหมฮะ แล้วก็ต้อง drop ความเร็วรอบเครื่องลงมานะครับ ขับต่อได้คือเครื่องไม่ heat นะครับ ก็ต้อง รักษาอุณหคงเลี้ยงอุณหภูมินะครับเวลาขับ ซึ่งแดดร้อนๆเนี่ยไม่ไม่โอเคแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นก็ เดี๋ยวผมจะลองไล่มาที่ ปั๊มเอ่อมาที่เอ่อ หม้อน้ำใหม่นะครับถ้าหม้อน้ำใหม่จบนะฮะก็เดี๋ยวผมจะไป เปลี่ยนปลั๊กเกน ฝาสูบหน่อยนะครับ ถ้า ฝามันไม่โกงอะเนาะ นะครับเพราะว่าฝาตัวนี้ยกฝามานะครับ เชียงกงนะฮะ เมื่อก่อนติดแก๊สแล้วมันปาดฝาไปสองรอบแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ยกมาเปลี่ยนนะครับ แล้วก็มาตอนนี้ใช้น้ำมันล้วนมา หลายปีละนะครับประมาณ สามสี่ ปีนะครับ โอเคเดี๋ยวเรา ไปติดตั้งครับ กลับเข้าที่นะครับก็ด้วย หม้อน้ำใหม่นะครับ